อะไรอ่ะ
<laughs> นาฬิกาเหรอ
นาฬิกาแขวนบ้านเหรอ อะไร
ทำไมมันใหญ่อ่ะ
เออนาฬิกาแขวนบ้านไง
ไซโก้
แขวนผนัง อ่ะคิดว่าเป็นอะไร
ก็นาฬิกาดิไซโก้อะ
ไซก้อยหรือเปล่าอ่านดี
อะไรวะ นี่ไปซื้อมาตอนไหนเนี่ย
ๆก็ตอนคืนห้างปิดน่าจะตอนวัน
ฟิวเจอร์เหรอ คืออะไรอ่ะที่ ใช่เหรอ
เปิดดิ
เรือนที่เขาอยากได้เหรอ
คืออะไรเลยที่อยากได้
ไซโก้สีชมพูเหรออะไรอ่ะ เฮ้ย ที่
ไหนไหน
<laughs> จริงเหรอ
ไหนไหนเปิดดิ
บ้า
เปิดดิเปิดดิ
ที่
ไหนอะไรอ่ะ เฮ้ย
ไปเอาตังค์จากไหนมาซื้อ
เรือนเท่าไหร่วะ ไหนเอาเครื่องเอาเอาเอาออกมาดิ
ที่ จริงวะเนี่ย
เอาแบมือ
เอ้ย กี่หมื่นอ่ะ เอาไปเซ็ตก่อ
เอาฉีกฉีกทำไมอ่ะ
น พี่ซื้อไซโก้เลยเหรอ เฮ้ยไปซื้อมาที่ไหนฟิวเจอร์เหรอ
ห้าร้อยเรือนในโลก
ฟิวเจอร์เหรอ
มีแค่ห้าร้อยเรือนในโลก
เฮ้ย
ในโลกนะ
เฮ้ย
ไม่มีที่ไหนมีอันนี้สุดท้ายท้ายสุดแล้วไม่มีแล้ว
ไปเอามาจากไหนอะ ไปเอามาจากไหน ไหน
ขอเขามามั้ง
ขอจุ๊บหน่อย
สวยไหม
เฮ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ
ห้าร้อยเรือนในโลก
เฮ้ย ขอบคุณครับ
วัดข้อให้เรียบร้อย พร้อมใส่
วัดข้อตอนไหนอะ วัดข้อเขาด้วยเหรอ ตอนไหน ไปวัดมาตอนไหน
ไหนดูชัดๆดิอะไรอ่ะ
หิวก็หิวมาม่าก็อืด
ดูชัดดิมาม่าไม่สนแล้ว
เฮ้ยที่ จริงเหรอ แล้วมันเหมาะกับเขาเปล่าวะ
ไม่เหมาะเขาใส่เองได้
โอ้ยน่ารักอ่ะ ขอบคุณครับ ไปซื้อมาตอนไหนอ่ะ ตอนเขาอัดรายการเหรอ ฟิวเจอร์เหรอ ที่ฟิวเจอร์มีเหรอ โอ้ยน่ารักอ่ะ แล้วรู้ได้ไงว่ามันพอดีเขาอ่ะ น่ารักอ่ะ เอ้ย
Mission complete.
เหมาะกับ